ครับก็กลับมาอีกแล้วนะครับกับวิดีโอภาษาไทยกับครูแบงค์นะครับชั้นประถมศึกษาปีที่1เนาะเรื่องสระอือ 5.0 นะครับของโรงเรียนลาดหญ้าวิทยานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะครับ สระอือสระอือนะครับสระอือจะอยู่ใน หมวดของสระในภาษาไทยนะ จะมีลักษณะเหมือนกันเลยเหมือนกับ สระอิใน ช่วงเริ่มต้นก็คือการ มี ขีดตรงแบบนี้ มีหลังคาให้ นะสระอึเป็นยังไงลูกสระอึจะมีวงกลมตรงนี้ใช่ไหมสระอึจะมีวงกลม บริเวณท้ายแต่ สระอือนั้นแตกต่างกันสระอือนั้นจะเหมือนกับสระอี จะมีขีดลงมา สระอีมีแค่1ขีดถูกไหมลูกแต่สระอือจะมี2ขีด สระอีกับสระอือต่างกันตรงขีดนะลูกจำไว้ด้วยนะ และสระอือเนี่ย อีกอย่างหนึ่งนะครับ จะเมื่อใดที่เราไม่ใส่ ตัวสะกดไปนะเช่นคำว่า คืน คอ อือ สระอือมี2ขีดนะลูก คออือสะกดด้วยนอหนู คออือนอคืน เราจะเปลี่ยนออ่างข้างหลัง เป็น นอหนูแต่ถ้าเราไม่มีตัวสะกด เป็นนอหนู กอไก่ รอลิงบอใบไม้อะไรต่างๆนานาที่เป็นตัวสะกดได้เราจะใส่สระอหรือตัวออ่างลงไปให้มันครบ2ตัวนะลูกจำไว้ด้วยนะจะไม่มีการเขียนเช่น สอ อือ สองขีดแบบนี้ สือแบบนี้ จะไม่มีนะลูกจะผิดทันทีนะ เราต้องเติมอะไรไว้ด้วยลูก ถ้าไม่มีตัวสะกด เราต้องเติมออ่างไปด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเราเติมออ่างไปด้วยเนี่ย จะทำไมลูก จะทำไม จะถูกต้องทันที ต้องเติมแบบนี้นะถึงจะครบองค์ประกอบนะลูก สำหรับสระอือเดี๋ยวเรามาทดสอบกันในชุดคำตอบนี้นะครับ ไป กอไก่ กอไก่ บวกกับสระอือ รวมกันเป็นกออือ กือ รู้จักกิ้งกือไหมกิ้งกือ ตัวยาวๆมีหลายขาลูกมีพันขาเลย เยอะมากครูก็ไม่เคยนับเหมือนกัน แต่น่ากลัวลูกอย่าไปเข้าใกล้นะมันกัด <laughs> เป็นความรู้วิทยาศาสตร์นะลูกอ่ะกออือกือนะ ต้องลืมอย่าลืมอะไรลูกอย่าลืมอะไร อย่าลืมออ่างด้านหลังด้วยนะอย่าลืมเด็ดขาดเลย รูปนี้ต้องเป็นกออือกือที่ครบองค์ประกอบนะลูก โอเคนะอย่าลืมนะต่อไป คอควายกับสระอือ คอ อือรวมกันเป็นคออือ คือนั่นเองคำว่าคือเขียนแบบนี้เลยจะไม่มีคำว่าคือแบบนี้เลยคอ อือ คือแบบนี้ ไม่มี ต้องเป็นแบบนี้ลูกถึงจะ ถูกต้องเข้าใจไหมประมาณนี้นะลูกนะ ลองเรียนรู้ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับ ต่อไป มาชอชิงชอชิงกับสระอือชอชิงมาใหม่แล้วนะชอชิงมีลักษณะมีหัวและมีท้ายเป็นวงกลมแล้วขึ้นไป กบข้างหน้าเหมือนจอจานนะชอชิงกับสระอือชอ อือ ฉือนั่นเองออกเสียงให้ถูกนะลูกไม่ใช่เสียงชอช้างนะชอช้างคือเสียงชออันนี้คือเสียงชอนะคนละเสียงกันนะลูกชออือฉือนั่นเองนะครับไม่มีออ่างทุกตัวเลย ต่อไป ดอเด็กดอเด็ก จะแตกต่างจากต่อเต่ายังไงลูกต่อเต่าจะมี อุบัติเหตุที่หัวเห็นไหมต่อเต่าจะหัวแตก จะมีรอยหยักลงบนหัวแต่ดอเด็กทำไมลูก ไม่มีเลยเหมือนเด็กเราเนี่ยตัดผมเรียบร้อยก็จะ ไม่มีอะไรเป็นหยักๆเป็นทรงผมอะไรประหลาดๆเนาะก็จะมีผมที่เรียบร้อยนะครับ ระบายความร้อนได้ดีนะดออือ ดือนะดอบวกสระอือจะเท่ากับดออือดือเช่นคำว่าอะไรลูก ที่เรารู้จักกันเลย สออะ สะดออือดือคือ สะดือนั่นเองสะดืออยู่ตรงไหนอยู่ตรงท้องหรือตรงพุงนะครับ ต่อไป คำนี้เลย บอใบไม้ บอใบไม้จะแตกต่างจากปอปลาก็คือ หางนั่นเอง หางบอใบไม้จะทำไมลูก ยาวใช่ไหมยาวขึ้นมาแต่ปอปลาจะหางไม่ยาวจะเสมอกับหัวบอใบไม้เลยเวลาเขียนบอใบไม้กับปอปลาอย่าสับสนนะลูกจะต่างกันนิดๆหน่อยๆตรงหัวของ ตรงท้ายของบอใบไม้นั่นเองนะครับ อ่ะมาบวกกันเลยบอ บวกกับ อือ บออือ บืออ่ะบออือบือเนี่ยเช่นคำว่า กระ เขียนไม่ได้แล้ว <laughs> พื้นที่เล็กมากกระบือกระบือคือตัวอะไรลูก กระบือคือ ควายนั่นเอง กระบือ กระบือคือชื่อสุภาพของ น้องควายนะครับ ส่วนคำว่าโค โคเนี่ย เป็นชื่อสุภาพของอะไรลูก สัตว์ที่คล้ายๆกันคือ วัว นะจะคล้ายๆกันเลยกระบือเป็นของ ควายส่วนวัวเป็นของโคโคเป็นของวัว โอเคนะครับต่อไป มอม้าคำนี้เราจะได้ยินบ่อยนะมอม้าบวกกับสระอือเป็นมออือ มือนั่นเองนะมออือมือนะครับ มออือมือนี่เราจะใช้บ่อยมากเลยในการแต่งประโยคหรือว่าในการพูดประจำวันเนาะ นะเดี๋ยวเรามารู้จักมือกันนะครับมือคือนี่ hand มือ นะครับไม่ใช่นิ้วนี่นะไม่ใช่นิ้ว มือคือทั้งมือเลยตัวประกอบของนิ้วนะครับ มาต่อไปคำที่9แล้ว คำที่9สอเสืออ่ะ สอเสือบวกกับสระอือ บวกกัน จะได้คำว่าสออือ สือนั่นเองสออือสือเนี่ยจะมีคำที่ใช้สระอือกับสอเสือเยอะมาก เช่นคำว่า อะไรลูกที่เรานั่งอ่านทุกๆวันเลย หนังอะไร หนังสือนั่นเองหนังสือนะนี่ครูใช้เมาส์เขียนก็อาจจะ ลำบากหน่อย หนังสือหรือว่ากระ สือ ที่เป็นผีลูก <laughs> กระสือนะครับ คุณลบก่อน กระสือหรือหนังสือนั่นเองนะครับที่เราใช้กันบ่อยๆนะ อ่ะต่อไป มาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะครับก็จะเป็นลอลิงนะลอลิงบวกกับสระอือก็จะเป็นลออือ ลออือ ลือนั่นเองนะครับลออือลือเนาะ เดี๋ยวเราฝึกอ่านกันลออือ ลือลือใช้กับ ในชีวิตประจำวันที่เราเจออะไรบ้างเช่นคำว่า ข่าวลือ ได้ไหมข่าวลือหรือ ชื่อเฉพาะที่เรา ฮิตกันเมื่อ ปีที่แล้ว คืออะไร ตาลือตาลือตกบ้านเนี่ยแหละตาลือใช้อันนี้แหละลูก อ่ะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเรียนสระเรื่องสระอือนะครับ เดี๋ยวจะเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับไล่ตามสระกันไปก็ต่อไปก็จะเป็นสระอุและสระอูต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้นักเรียนนะครับ เอาสมุดขึ้นมาสมุดภาษาไทยนะสมุดขึ้นมาแล้วเขียน สระ พยัญชนะ บวกกันแล้วเท่ากับ คำนั้นๆที่ครูให้ไปในวิดีโอนะ8คำ9คำหรือ10คำที่ครูให้ไปนะครับ ให้นักเรียนเขียนลงสมุดแล้วถ่ายรูปส่งมาในกลุ่มไลน์ของเรานะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอให้นักเรียนทุกคนและผู้ปกครองทุกท่านนะครับดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ